มาแล้วครับ สวัสดีครับผมพบกับช่างหนึ่งโปรอาร์มในช่อง nsmoto rider กันอีกแล้ว มาแล้วครับ เริ่มนี้เริ่มต่อแล้วนะครับ <laughs> เริ่มมีรถมาแล้วนะครับ ตอนนี้นี่มันนี้มาวันนี้อย่างที่บอกครับ ว่าจะสวยกว่าคันที่แล้วแน่นอน มันต้องสวยกว่าอยู่แล้วครับ NSR Pro Arm อีกหนึ่งคันครับผม <laughs> เป็นไงครับบ้างครับ สวยไหมครับผม เดี๋ยวเบื้องหลังความสวยมีอะไรบ้าง เดี๋ยวมารีวิวครับ สำหรับคันนี้นะครับ ผมไม่ได้ทำนะครับรถมาแบบนี้เลย <laughs> คือเรียบร้อยแบบนี้เลยก็คือสวย100 เมตร แต่ดูผิวเผิน ก็คือสวยแบบนี้เลยครับ แต่ว่าถ้าเก็บรายละเอียดแบบลึกๆแบบเจาะจงก็จะมีการเก็บงานแบบปกติ ให้ใช้งานได้ให้หล่อครับ ให้ขี่หล่อ คนมองแล้วก็หล่อนะครับผมซึ่งรถคันนี้เจ้าของเดิมทำอะไรมาบ้างอันดับแรกก็สีล้อ สองข้างนะครับพ่น แบบพ่นสาดทับมานะครับ จะเห็นคราบสีเก่าอยู่คือสาดทับมา แต่ถ้าดูภาพรวมก็คือสีสดใสก็คือใช้ได้ครับผมถ้าไม่เจาะไม่อะไรมากเนาะกับ ประมาณนี้ แล้วก็ชุดสีครับ ชุดสีทำใหม่ไม่หมดครับ จะเหลือถังไว้นะครับ เหลือถังน้ำมันเป็นถังเดิม ถังเดิมของโรงงานไม่ได้ทำสีนะครับ สุดยอดครับไฮไลท์ของคันนี้อยู่ตรงนี้เลย นะครับ แล้วก็จะมีอีกอันนึงของคันนี้ ซึ่ง โอ้ไม่ใช่อีกอันหนึ่งเด็ดมีของดีอยู่นะครับ มีของดีอยู่นะครับ ก็คือโครงครับ สีโครงเดิม สติกเกอร์ HECS เดิมติดทั้งสองข้างเลยนะครับ ของดีอันดับหนึ่งอันดับสองเครื่องยนต์ครับผม เครื่องยนต์แบบ ใสๆเดิมๆ เขาบอกว่าไม่เคยแกะ นั่นนะครับ แต่ว่าอยู่ถึงขนาดนี้ได้ก็สุดนะครับ เดินเงียบเดินนิ่มเสียงใสๆเป็นเอกลักษณ์ของเครื่องยนต์เดิม ชัดเจนครับ ผมว่าฟันธงว่าเดิมแน่นอนเพราะผมลองขี่แล้วก็ฟังอาการแล้ว และหลังจากที่ผมผ่านมาหลายคันเนี่ย มันก็ เป็นลักษณะแบบนี้แหละครับ เครื่องยนต์เดิมๆนะครับ ซึ่งตอนนี้ก็มีจอดอยู่ครับเครื่องยนต์เดิมๆแต่ไม่ใช่คันนี้เดี๋ยวจะมารีวิวในคันต่อไป เพราะมันสวยน้อยกว่านี้ ตอนแรกว่าจะเอาคันนั้นมารีวิวแล้วมันสวยน้อยกว่านี้ครับเลยไม่กล้าเอามารีวิว เพราะว่ารอบที่แล้วตกลงกับเพื่อนๆว่า จะเอารถที่สวยกว่านี้มาให้รีวิวนะโอเค ไปมุมต่อไปครับ ครับมามุมด้านหน้าก็คันนี้เก็บงานมาไม่ใช่จากผมนะครับ เจ้าของใช้งานมาชั่วระยะเวลาหนึ่งแล้วก็มีร่องรอยจากการใช้งาน บ้างนะครับ ประปรายพองามร่องรอยพองาม ไม่ถือว่าน่าเกลียดเท่าไหร่ คือภาพรวมแล้วดูดี เนาะครับ ภาพรวมดูดีดูดีแน่นอน หมุนต่อหมุนต่อ ซึ่งดูจากลักษณะการเก็บงานครับ คือเข้าคอนเซปต์ของผมเลยครับ คันนี้นะครับโอ้โทรศัพท์มาเดี๋ยวรอก่อนนะครับ ยังไม่รับครับจะรีวิวต่อ นะ <laughs> ครับ ดูจากการเก็บงานคือเข้าคอนเซปต์งานของผมเลย ผมก็เลย ไม่ได้เก็บต่อ คือปล่อยเป็นแบบนี้เลย แต่ว่า คืออันไหนที่เขายังไม่สมบูรณ์ผมก็เก็บมาเพิ่มขึ้นนะครับ เติมให้มันครบ ซึ่งทำให้มันเรียบร้อยแบบนี้คือคอนเซปต์ผมเลยครับแบบนี้คือโดนใจมากนะครับ ซึ่งถ้าดูจากภาพแล้วก็เหมือนรถที่ผมเก็บงานเลยเนี่ยเหมือนว่าจะก๊อปผลงานของเขามาเป็นของตัวเองอย่างนั้น คือไม่ใช่ครับมันคล้ายๆกันเลยชอบมาก ซึ่งคันนี้ขายครับ รีวิวมาตั้งนาน ขายครับผม เอาแบบเร็วๆเลยนะครับ ตั้งราคาไว้เท่าไหร่ดีตอนแรก ผมว่าจะตั้งราคาไว้ที่ 57,000 บาท นะครับแบบนี้ 57,000 บาท แต่ว่า ต้องขอโทษทีนะครับที่ว่าตั้งราคาไม่ได้ เนื่องจาก ระหว่างที่รถทำเสร็จแล้วก็ผมโพสต์ลงเฟซไปนะครับ ก็เหมือนเดิมครับ มีเพื่อนๆสมาชิกที่รอรถสเปคในดวงใจที่เขาชอบราคาเนี่ยครับ ราคาประมาณนี้แล้วก็สเปคแบบนี้พองามแล้วก็ขี่ได้ ก็ ทำการปิดไปเรียบร้อยครับผมจากนี้ก็ขออนุญาตเอามารีวิวนะครับ ขายครับ แต่ว่าขายไปแล้วขออภัยนะครับ เดี๋ยวติดตามคันใหม่ ซึ่งคันนี้เมื่อกี้ผมยังบอกไม่ครบ คือเครื่องเขาจะละมุนมาก ขี่ดีครับ คือมาถึงปุ๊บผมไม่ได้ทำอะไรเยอะเลย แค่เซตจูนปรับระบบไฟให้เข้าที่ แล้วก็ปรับตรงที่มันมีชำรุดเสียหายเปลี่ยนอะไรบางชิ้นไม่เยอะ แล้วก็เอาไปทดลองขี่ คือรถเขาขี่ดีมากครับ อาการดี คือบิด คล่องๆพุ่งๆเลยครับ อาการเขาไม่เหมือนกับ N Pro ทั่วไป ที่ว่ามันปกติ N Pro มันจะอืดๆหนืดๆหน่อยล้อรอบหน่อยนึง แต่เนี้ยเขาพุ่งเลย อาการเขาเหมือนกับ RW เหมือน FSX คือบิดแล้วเขาพุ่งเขาลอยเขาเบา แป๊บเดียวเองครับ คือขี่มันมาก สะใจทั้งๆที่เป็นท่อเดิมก็แปลกเหมือนกันนะครับบางมันก็มีไม่ค่อยเยอะที่จะมีอาการแบบนี้ แต่ผมก็ว่าแรงดีใช้ได้เอาไว้ขี่ใช้งานไปที่ผมว่าใช้ได้เลยแหละคันนี้นะครับ ซึ่งเจ้าของเขาก็เปลี่ยนไม้ผมหมดละ ก็ขอชื่นชมนะครับ ถือว่าทำมาดีระดับหนึ่งเลย นะครับ เยี่ยมไปเลยคันนี้ จากด้านบนนะครับนี่นะครับถังนะครับเดิมแท้นะครับตรงนี้หายากข้างในใสปิ้งเลย ทุกทีรถถ้าทำสีมานี่ถังจะไม่สวยแต่เนี้ยเป็นถังเดิมเลยสวยครับ เป็นยังไงบ้างครับเข้าตาไหมครับผม แต่ผมยังชอบเลยคันนี้ถึงแม้มันไม่สวยมาก แต่ต้องได้ขี่ดูความเรียบร้อยของมันมันค่อนข้างจะเรียบร้อยระดับหนึ่งเลยแหละครับคือก็คุ้มกับราคาของเขาแล้วครับรถประมาณ 50,000 กว่าไม่ถึง 60,000 ได้สภาพแบบนี้กับการขับขี่แบบนี้ ก็ขอดีใจกับเจ้าของใหม่เลยนะครับบอกว่าแค่ไปเติมน้ำมันแล้วก็ขี่อย่างเดียวจริงๆครับจริงๆคันนี้ ต้องบอกแบบนั้นทุกระบบทำงานหมดเลย มาเดี๋ยวมาฟังเสียงเครื่องเสียงเครื่องนิ่มๆใสๆ นุ่มๆเป็นยังไงฟังครับแล้วก็คล่องๆลื่นๆด้วยครับ นี่แหละครับ เสียงเขาจะ เป็นรถเครื่องเดิมจะมีลักษณะแบบนี้ครับเสียงจะใสๆแล้วก็เวลาขี่จะลื่นๆ แต่จะมีเสียงเครื่องใสๆนิดนึงนะครับ ไม่ถึงกับเงียบกริบเสียงเขาจะใสๆแบบนี้ครับซึ่งแบบเนี้ย บ่งบอกถึงความแรง <laughs> แรงแน่นอนนะครับ ครับ เป็นไงกันบ้างครับสำหรับคลิปนี้เสียดายนะครับเพื่อนที่ไม่ทันจริงๆผมอยากมีรถแบบเนี้ยมาขายให้เพื่อนๆ ทุกคันเลยแต่บางทีมันก็ไม่ได้ นะครับซึ่งถ้ามาเก็บใหม่ตอนนี้ราคาแพงครับผมในงบ 50,000 กว่า 50,000 กลางๆเนี่ยมันค่อนข้างจะยากที่จะได้สภาพแบบนี้ก็ถือว่า เพื่อนๆโชคดีแล้วครับผู้ที่ได้เป็นเจ้าของคือเร็วอะครับใครเร็วได้เปรียบแล้วกันคันนี้ ครับผมบ๊ายบายสำหรับคลิปนี้ต้องบ๊ายบายแล้วครับผมเดี๋ยวรอคลิปหน้าครับยังมีอีกคันนึงอันนั้นเป็นตัวแรงของสายเหนือเดี๋ยวจะน่าจะรีวิวต่อถัดๆไปจากนี้แล้วครับสำหรับคลิปนี้บ๊ายบายสวัสดีครับ